สบายดีพ่อตู้
อ้าวสวัสดีลูก
สบายดีสบายดี
อยู่ดีแมง
โดย
บุญข้ามบุญนำสู้เด้อ
อ่ะพ่อตู้ชื่อหยังนะ
ชื่อพ่อจ้อย
พ่อจ้อย
จ้อย
จ้อย
จานเทิงจานทองก็ดีได้
อ๋อพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าจาน
ทอย
จานท้อยอายุจักปีแล้วพ่อตู้
โอ้ มันได้นับแล้วลูก ร้อยปลายเลย
ร้อยปลาย
อืม
บ่ฮอดดอก
บ่ฮอดดอกเจ้าก็เว้าไป
บ่ โยบ่ได้มัน
มาจากเก่งกับเจ็ดแปดชีพ
เออ ร้อยปลายมันยังยังบ่ได้
เออวางนี่แหละ
บ่ฮอดร้อยปลายค่ะ
แล้ว
อืม
<laughs> ร้อยปลายแล้ว
เจ้าก็เว้าไป
ประมาณนะ
อันนี้อันนี้เจ้าบ่แบบตาบอดดีๆบ่บ่เห็นหุ่งหยังเลยบ่
เอ้าเห็นก็ไปสั้นแล้วงมท้าไปแล้ว
อืม
อืม
แต่เฮิงแล้วบ่ที่เป็นแบบนี้ครับประตู
เติบเลยเลยเติบโตแล้ว
อ๋อหลายปีแล้ว
อืม
เมียแล้วก็คือกันได้ลูก
เป็นหยังมันเป็นจั่งซี้แต่ครั้งแรกหั้นเนาะ
มันตะวิดมันก็ บอดนี่แหล้ว เมียก็บอดอยู่
บ่แต่อันแต่ยังหนุ่มยังน้อยน่ะเห็นอยู่บ่
โอ้ยังหนุ่มยังน้อยมันก็ดีแล้วชาวนาก็เป็นธงคนแล้ว
อ๋อ
อืมนาก็นาหวานนี่แหละบนชาวนี่แหละ
โดย
ชาวแต่แต่น้อยคนแหละ บ่ได้เห็นหยังเลยชาวแต่นานแหละ
มาแต่บ้านปะนาม
ประนามนี่
เจ้าแต่ตอนนี้หั้นอยู่ในบ้านนี่มีบ่ไร่นาตะกร้าเจ้า
บ่มีแหละ
บ่ได้มีหยังเลยบ่เดี๋ยวนี้
บ่บ่มีหยัง
มีแต่เรือนนี่
มีแต่เฮือนนี่แหละ
โอ้
มีแต่ลูกสาวแล้ว
นี่เนาะพี่น้องเรือนเพิ่น
มีแต่ลูกนี่แหละ
อื
ลูกสาวลูกเขย
ม
อืมชาวลูกเคยเขาเที่ยวอยู่เที่ยวจอบอยู่
ชายเพิ่นเพิ่นเอาเมียแล้วเพิ่นก็ไปนำเมียเพิ่น
อันนี้น่ะเจ้าอยู่ผู้เดียวบ่
พวก อยู่ผู้เดียว
เออ
อยู่กับ นายตามนายนี่แหละ
อยู่กับคอยแล้วเอาคอยแล้วเห็ดลูกเห็ดเต้า
นี่ อืม
คือคนชุบอดเอาเบิ่งกัน
บ่อันนี้อันนี้บ่รู้เหรอ
บ่มี
บ่บ่มี
อันนี้อันนี้เจ้าเรือนใกล้บ่
เออ
เรือนใกล้แต่บัดอยู่ก็คอยเบิ่งแยงกันสิบ่
เด้ เออเด้
เออ
มีแต่ลูกนี่แหละเบิ่ง
กลางคืนแหละแม่ลงมาหาบ่ได้แม่ก็บ่เห็นหง
แม่ก็บ่เห็นหุ่งคือกัน
เออ
อ๋อแต่ว่าพอพอเบิ่งกันได้เนาะ
เออพอเบิ่งกันได้
โอ้
อืม
เจ้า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  บัดนี้เอ้าบัดแลงง่ายเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดพอไปกินจั่งใด
โอ้กินน้ำลูกๆนี่แหละ
แบบมันอยู่คนนำบ่ใกล้นี่เอาให้บ่
เอ อ
อ๋อ
กินน้ำมันนี่แหละ
ข้าวน้ำจำปากับแม่นี่แล้ว
ครับน้ำซ้ำปลากลางเว้นกลางคืนก็อยู่นี่แหละ
เฮ็ดอยู่ครัวกิน กับแม่นี่แล้ว
อืม
ข้าวสุกแล้วก็ลงมาชง
เจ้าเจ้าเจ้า โดย
อืม
นอนก็นอนนี่แหละติประตูถ้ามีคนอยากช่วยนี่ให้เพิ่นเพิ่นจะประตูอยากได้อยากให้เพิ่นช่วยหยัง
นอน เรื่องมันบ่จักได้ ช่วยหยังก็เอาเบิด
เอออันนี้แม่ตู้ก็อยู่
อืม
อยู่เรือนข้างๆบ่
เออเด้เด้เหือน
นี่นี่
เออ
มันติดกันนี่แหละสามอาทิตย์แล้วแหละ
แล้วเป็นพี่เป็นน้องกันบ่หรือบ่ได้บ่ได้เป็น
บ่
บ่แม่นแต่พี่เป็นพี่เป็นน้องลูกเอ้ยเพราะว่าทุกความหน้าขับพาห่วมกันทุกคนสุผัดบ้านพักเมืองแล้วเบิ่งกันลูก
ไล่เชื่อบ่ถึง
เอ
เอ้ย
อต่างคนต่าง
อืม
ต่างจากบ้านจากเมืองมาแล้วเบิ่งกันเนาะ
เออ
เออ
เออแล้วเบิ่ง
โอ้ เพิ่นก็เบิ่งแยงกันเจ้าก็มาแต่บ้านอื่นบ่เจ้าก็
เออ
มาแต่บ้านใดแม่
แม่หันมาแต่ทางสวรรค์
มาแต่สวรรค์พู้
จ้ะ
พ่อนี่มาแต่บ้านใดนะ
บ้าน
ปะนาม
บ้านปะนามใกล้ๆนี่บ่
ปะนาม เออใกล้ๆ
อันนี้นี่ใกล้ๆนี่
โอ้
ปะนามพดผางนี่แหละ
เอ แต่ว่าอยู่พุ่นหั้นมีให้นาตะกร้าเนาะ
มี
โอ้ก็มีแหละ
บัดมาพี่ผัดมันบ่มีหยังมา
ปะแล้วบาดนี่
เออ
มันปะแล้วเนาะ
ปะแล้ว
อืม
แม่ตั้งบ่มีให้นะ
ตอนนี้เราอยู่กับไผพ่อตู้อยู่นู่นอยู่เรือนหลัง
อยู่กับลูกชายเขาลูกชายเมื่อบ้านเมียแหละ
ลูกชายไปนำเมีย อยู่บ้านเมีย
อยู่บ้านเหนือพู้น
เออแล้วเพิ่นเพิ่นก็มาจอบอยู่บ่
บ้านเมียเพิ่น บ่
บ่แล้ว
ตั้งแต่ไปแล้ว
เอ้า
อยู่นำเมียพุ่นแหละ
มีแต่แม่นี่แหละเบิ่ง
มีแต่นี่เฮือนใกล้นี่แหละ
โอ้ มีแต่คนเรือนใกล้หั้นเบิ่งหั้น
อืมเขา
กลางเว้นบ่ว่ากลางคืนส่งข้าวส่งน้ำให้กิน
เขาก็เอา ลูกแม่เมียใหม่แล้วเพิ่นน่ะอยู่พุ่นแล้วบ้านเราเทิงพุ่นแหละ
อืม เจ้าบัดนี้ก็อัน แรงง่ายก็แม่นแม่นแม่แล้วเฮ็ดให้บ่
เออเพิ่นน่ะเฮ็ดเพิ่นนี่แหละ
โอ้ เจ้าเจ้า
แต่งงานน่ะ
แบบตอนนี้น่ะบ่ได้เห็นหยังเลยบ่เจ้าน่ะประตู
เห็นก็พอมัวๆเรา
เห็นเห็นก็ไปซั่นแล้ว
พอลางๆบ่
ก็ดี
อืม
พอฟางๆนี่บ่
เออ
ใกล้ๆน่ะเห็นแต่ไกลเห็นบ่
ไกลก็บ่เห็นแล้ว
บ่เห็นหยังเลย
ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียง
อืม
โอ้แต่พองมๆเท้าๆไปใกล้ๆนี่ได้อยู่
ได้อยู่
ได้
เออบัดนี้บัดลูกอันเต้าบ่ได้พาไปรักษาหยังบ่
บ่
อ๋อ
เว้าแล้วแหละเว้าขออนุญาตนำ
โดยโดย
มันปะมันถิ่มได้
ลูกปะถิ้มแล้ว
เออมันก็ถิ่มแล้วเขาก็อยู่เฮือนเขาพุ่นแหละอยู่บ้านบ้านประนามพุ่นแหละ
ทำปะทำทิมและลูกเอ้ยไปบ่ได้มาจักเทื่อ
เออคันสิเว้าง่ายๆก็คือลูกปะถิ้มแล้ว
อืม ถิ่มแล้ว
อ้าว นั่นแหละ
เออ เนาะพี่น้อง
ถิ่มแล้วอยู่ไผอยู่มันแหละ
เอ้ย
ข้าวน้ำมากินอยู่พุ่นแล้วเฮือนลูกพุ่นแหละเฮือนลูกบ้านประนามพุ่นแหละ
เขามาส่ง
ลูกลูกจักคนนะลูกเต้าหั้น
เขามาส่ง
ลูกผู้เดียว
ลูกสาวเดียว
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 อื
ทอแต
ม่
อีหล่าเท่านั้นแหละ
เอ้าบัดลูกชายเด้ซะคือว่ามีลูกชายนำ
หลายอยู่ลูกชายมันอยู่ไผอยู่มันเบิดเลย
อืม
เอาลูกเอาเมียไผมันเบิดเลย
บ่ลูกทั้งเบิดหั้นนะมีจักคนลูกเจ้าทั้งเบิด
อยู่ มันหลายได้
อ๋อ
มีแต่ลูกชาย
โดย
ลูกสาวเดียวเท่านั้นแหละ เท่านั้นอุ่นหล่าเท่านั้นแหละ
อ๋อลูกลูกสาวผู้เดียว
อืม
ลูกละเมียเรา
แต่ลูกลูกชายหั้นก็มีอยู่แต่ว่าเพิ่นหั้นก็บ่ได้มาเบิ่งมาแยงจั่งซี้บ่
เออบ่ เพิ่นก็อยู่แต่เพิ่นอยู่นำลูกนำเมียไผมันเบิด
อืม
เอาลูกกับเมียเบิดแล้วอยู่ไผอยู่มันแล้ว
สี่คืนห้าคืนเขามาจอบเธอหนึ่ง
อ๋อ
มาแล้วเมื่อ
บัดเจ็บบัดเจ็บเป็นนี่อุ่นได้สะไผ
ทั้งลูก
เจ็บเป็น
มาเบิ่ง
อีเฮือนใกล้นี่แหละ
เอ็นอุ่นกับแม่แหละ แม่แหละเป็นผู้เบิ่ง
โอ้มีแต่เรือนใกล้หั้นบ่เบิ่งแยง
อืมเฮือนใกล้นี่แหละเบิ่ง
งมเบิ่งกัน
ทุกความหนาคำผ้าห่วมเดียวนั่นแหละ
อ๋อ
อืม
โดยโดยโดย <laughs> แม่แม่ตู้ชื่อหยัง
บุญมี
ไผ
แม่ตู้บุญมี
เจ้า
บุญมีชื่อเพิ่น้
โอ แม่ตู้บุญมี
เจ้า
อายุจักปีนะเจ้า
แม่บ่
แม่น
หกสิบปลาย
หกสิบปลายปีบ่
หกสิบ หกสิบสี่
โอ้ เรือนเพิ่นก็อยู่ข้างๆนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
อืม เที่ยวเรื่อยๆมีแต่เท่านี้เที่ยว
อืมนอนก็นอนอยู่นี่แหละเนาะเจ้านอนก็
นอนผู้เดียว
แล้วข้อยก็นอนผู้เดียวนี่แหละ
โอ้
แม่บ่เห็นหุ่งแล้วเขานั่งเถื่อน
ขับมา
งมลง
เจ้าก็
กิน
มาเบิ่ง
บ่เห็นซะบ่
ฮะ
เจ้าก็บ่เห็นหุ่งซะบ่
บ่เห็นหุ่ง
เห็นกับพ่อพางๆอ่ะนะ
แม่เบิ่งลูกเดี๋ยวนี้พ่อมัวๆนึงได้
บ่ เออ
พ่อมัวๆ
แต่ก่อนหั้นมันเป็นอยู่บ่แม่ตาฟาง แล้วเป็นแต่หึงแล้วบ่หรือว่าหากะเป็น
ฮะโอ้ยได้ สองสามปีแล้ว
อ๋อแต่ก่อนหั้นก็ยังบ่ได้เป็นหยังหากะเป็นนี่บ่
บ่ แต่ขาแม่ตายคืนนี่แม่เป็น
อ๋อ ตายคืน เป็นหยังจั่งตายคืน
ปากบ่ออก
อยู่อยู่ๆก็ปากบ่ออก
อืมอยู่ไปอยู่ปากบ่ออก แล้วเอาไปห้องหมอเพิ่นว่าบ่มีหยังค่าในคอ
บ่มีหยังคาหักปากบ่ออก
อืมปากบ่ออกสามมื้อสามคืนแต่เขาดอยเมียนฮะ
โอ
ว่าสิตายเหรอบ่ตาย
้เจ้าเจ้าเจ้า บัด
แต่ข้าหันมาแล้วเสียตาเลยเป็นน้ำตาไหลอยู่
อ๋อ
ตื่นมาเช้ามาแล้วอันนี้ก็อันนี้เป็นปวกอยู่แล้ว เว้าขอโทษลูกคือขี้ตาแล้ว
โดยโดยโดย โอ้เจ้าเจ้าเจ้า แต่ก็ต่างคนต่างก็สิเว้าง่ายก็เว้าง่ายๆเนาะก็คือตาต่างคนก็ต่างตาบอดเนาะ
เออ
ใส่กันจั่งซี้เนาะ
หูก็บ่ได้ยินแม่ฮะ
โอ้ หูก็บ่ได้ยินอีก
เรายังว่าหูซองแน่
เออ
อยู่เฮือนอยู่เฮือนอยู่บ้านปนาเบงตาบอดเบิด
คำเว้าคอยนี่แม่บ่ได้ยิน
โดยโดยโดย
ตาบอดเบิด
เอ้า
นางเจือดนางเจืองเท้าจวน
คือเป็นจั่งซั้นเนาะ
อืม
โอ้ อยู่ๆก็ตาบอดเบิด
บอดเบิด
อ๋อ
งมเช้าๆหั่นแหละงมไปหั่นแหละ
บัดกินข้าวกินน้ำพอเห็นอยู่บ่
เออกินเฮ็ดเฮ็ดกินอยู่ดอก
เออกินข้าวกินน้ำเห็นเอามาตั้งเม่นนี่ล่ะพ่อ
เอามา
มาตั้ง
กิน
ตั้ง
ใกล้ๆแล้วจั่งเห็น
ตั้งไว้ไว้เลยเห็น
เอามาใกล้ๆ
แต่อยู่ไกลๆหั้นบ่เห็นเนาะ
เป็นจอกน้ำเป็นอย่างพ่อกินข้าว
เจ้า โดยโดยอ๋อ
แล้วกินกินแล้วแม่และเป็นผู้มาเมียนมามัด
แต่กี้เลาก็พอเห็นอยู่เนาะ
เออเว้าแล้วตะกี้
อืม
อืม
นะ
แต่ยังหนุ่มยังชองแล้ว
แต่ว่าง่ายมันมันตาเสื่อมบ่ใช่ไหมมันเสื่อมไป
ชาวนา
เออมันมัน
เรื่อยๆบ่
มันเสื่อมเลยเลย
เสื่อมเป็นน้ำตาไหล
เออ
ป่วยรักเจ็ดบ่ได้เว้า
คำ
แต่ก็ไปปัวอยู่
ไปอยู่
แต่หากบ่เซาเนาะ
อืม
โอ้พอได้ทำทามมันแหละ
เออพอแต่ทุเลาเนาะ
เอ้ยถูเราบ่ถูเราแหละเว้าเพิ่นบ่ได้ประมาทเพิ่นดอก
โดยโดยโดย อ๋อ
เที่ยวเข้าเที่ยวออกเที่ยวเข้าเที่ยวออกจนเที่ยวเข้าเที่ยวขึ้นที่ลงนั่นแหละ
โดยโดยโดย
นี่ท่านหมอก็ดีก็บ่ได้ตีเพิ่นดอก
เจ้า นี่เนาะพี่น้องเราก็
อืม
อันเรือนชานก็พอได้อยู่อยู่สังกะสีก็ยังใหม่ยังดีอยู่แหละพี่น้อง
เออหากระปุก
อืม
อืมแต่ว่าเราแบบ
พี่กายนี่
อืมถ้าผู้ใดอยาก ปกติสิถ่ายเรือน รอบๆข้างให้เบิ่งเนาะ นี่เด้อพี่น้องเรือนเราก็ได้ แต่ก็เราก็อยู่แบบว่าอ้ายก่อน
ดูเป็นปะ
เออก็มีแต่ว่า
<laughs>
เว้าน่ะสำบายเนี่ยป้าถิ่มแล้วเลย
เออ
เนาะ
เขาหามาเป็นปอบมัน
เออ
มาอยู่พี่เขาเอามาทิ่มว่างี้
ปอปาก
เออปอบป้าปอบดียังมาฮักคอพี่รถ
อืมมันอยากเห็นเป็นโตมันบ่มีแล้วปอปากสามพ่อลูกเมื่อเป็น
อืม
ลูกชายผู้หนึ่งกับผู้นึงเอาเมียอยู่เทิงนี่เหนือนี่ของเราเทิง
อือฮึ
เออลูกนะลูกชายผู้ไปเอาเมียแล้วเทิงแล้วไปน้ำเมีย
เท่าเกต ชื่อเพิ่นเท่าเกต
เลยบ่มา
โดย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 
เกตเพชร
เออก็เลยมาปะไว้นี้
ตอนนี้ในของเฮือนอยู่นั่นนี่
ก็ <laughs> แต่เพิ่นบ่ได้มาเยี่ยมเลยบ่ครับเพิ่นไป
บ่เหลวเพราะแต่โทรใส่เอื้อน้องนะพวกใกล้นะ
บ่
อ๋อ
ว่าสิกินข้าวหยังโพฉันสิก็บ่มีดอกมิดจัด
โอ้
อืม
ก็ถือคำที่เว้าง่ายๆแล้วก็เพิ่นถิ้มเนาะถิ้ม
เพิ่นโทรมาบอก
อืมถิ่มแล้ว
แล้วเนาะ โอ้
เพิ่นโทรมาบอกว่ายังเมื่อบ่ได้เหรอยังคาโรคโควิด
เจ้า โอ้
โรคโควิดเขาเบื่อนี่
ยังเมื่อบ่ได้ ได้อยู่รถชวนโตมี
ของมีอยู่ได้รถ
หากเพิ่นหากบ่มา
คันจะมามื้อละสิบลบก็ได้
เพิ่นบ่มาแล้วก็ยา
โดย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 
ก็แม่แหละเป็นผู้เบิ่งผู้แย่งแล้วเป็นหยังเป็นหยังก็เบิ่งเจ็บท้องเจ็บไข้ก็หายมหายาให้กิน
เจ้า ก็ช่วยกันเนาะ
อืมช่วยกันคนละเล็กละน้อย
อยู่ใกล้กัน
<laughs> อยู่ไปในซ้ำเบิด
อืม
คาบ
จักเพิ่นสิไปก่อนจักโตสิไปกำลังแล้วเรื่องนี้
เออมันมันมันเว้าบ่ได้เรื่องน่ะเนาะ
เออ
อืม
บ่ว่าไผแหละบ่ว่าน้อยบ่หนุ่มตายได้เบิดนะบ่เว้าง่ายๆ
เออ เออ เออนะ
อืมแม่นแม่น
บ่ได้ว่าผู้เฒ่าสิตายก่อนผู้น้อยสิตายหลังบ่ได้เลือกน้อยก็ตายได้ใหญ่ก็ตายดี
อืม
เบิด
เอ้ยปรีดออกมาแล้วก็ตายก็มี
แม่นมันแล้วแต่ความตายนี่
อืม
แขนคออยู่
เออ <laughs>
ย่านไปยันบ่ได้
เอาถ้าจั่งซั้นน่ะมื้อนี้เราสิช่วยอันพ่อตู้กับแม่ตู้เบื้องต้นก่อนเด้ออันให้คนละแสน
โดย โดยโดยโดย
เอาไว้เอาไว้ซื้อกินไว้ซื้อหืดซื้อยาหยังกิน
เอาไว้
เจ้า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 
หั้นแหละปันกันคนละแสนเด้อซุเจ้าเด้อ
เออเจ้า
อืม
โดยเป็นเป็นเงินของแม่นิดกับพ่อวงอยู่ทาง
ขอสาธุ
ยู เอส เอ พู้นแหละ
สาธุ
ฝากอวยพรให้เพิ่นแหน่เจ้าของเงิน
สาธุ สาธุ
โดย
บุญข้าบุญอยู่บุญชูบุญชงนะลูกเด้อ
อืม คุณคำคุณชูเด้อลูกเอ
อื้มให้องมันอยู่ยืนคือกันนี่แหละ
ยกว้างให้ขวางสู้ ให้เจ้ามันเจ้ายืนเป็นห่มโพห่มใหญ่แก่พ่อแก่แม่
อืมอืม
สู้
สาธุ
สาธุสาธุ
เอาให้อยู่ดีมีแรงแล้วซะเราขอตัวกลับก่อนมื้อหน้ามื้อในแหละ
อืม สาธุสาธุอยู่ดีแม่ลูกเด้อ
เราสิแวะมาหาใหม่เด้อถ้ามีผู้อยาก
เจ้า
เธอหน้าเธอไหนก็มาหาแน่
ช่วยเหลือ โดยโดยเจ้าให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรง
มีความอยู่ความกินก็มาส่งให้พ่อแน่
โดยโดย
อืม
มื้อหน้าแล้วเราสิซื้อซื้อนมซื้ออันนั้นมาฝากเด้อ
สาธุ
เจ้าเจ้า
ถูลูกเอ้ย
สาธุให้อยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคนเนาะ
ส
เออสาธุ
เจ้า
าธุบุญคำบุญโยเด้อลูกเด้อ
คุณคำคุณชูลูกเด้อ
เจ้า
สาธุ
ให้กว้างให้ขวางให้ได้เป็นเจ้าเป็นนายกว่านี้
สาธุเนาะ
อืม
ก็โอเคเนาะพี่น้องบ่เตียงก็ได้มอบเงินให้เพิ่นอ่า สองแสนปันคนละแสนแหละพี่น้องเพิ่นก็อยู่คนเดียวสิว่าอยู่คนเดียวหั้นแหละเพอลูกก็มีแต่ว่าอยู่อีกบ้านหนึ่งแล้วก็เพิ่นหาว่าเพิ่นเป็นปอบเป็นโพงว่าซั่นซะว่าง่ายเป็นปอบเป็นหยังนี่แหละเพิ่นก็ไล่มาอยู่พี่ไล่มาอยู่พี่ลูกเต้าก็บ่เบิ่งแยงเราว่าเองเลาอันนี้เนาะแล้วก็ลูกชายน่ะมีแล้วก็ไปอยู่นำลูกนำเมียแล้วก็บ่บ่มาเดียวแลเลยเนาะบ่เตียงก็จักสิว่าจั่งใดก็ตามพี่น้องเห็นนั่นแหละเนาะถ้าผู้ใดอยากช่วยเพิ่นหรือจั่งใดช่วยเรื่องข้าวเรื่องน้ำเรื่องเงินเรื่องคำก็ติดต่อหาบ่เตียงได้เนาะคือเก่าพี่น้องเอ้ยทางเฟซทาง ไลน์ หรือว่าบ่เตียงสิขึ้นเลขบัญชีไว้ให้นะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสบายดี